อุ้ยอันนี้อะไรอะลูก
อันนี้เป็นสติกเกอร์ธงชาติแต่ละประเทศครับ
โอ้โห มีกี่แผ่นเดี๋ยวเราเปิดดูกันนะ
หนึ่ง
ยังแกะไม่ได้เลย แกะยากจริงๆ จะแกะได้ไหมเนี่ย ยากเกิน
ผมไม่รู้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด
เอ้าว่าเจ็ดไปไหนอะ
ไม่รู้
มันมี7แผ่นเหรอ 7หรือ8ก็ไม่รู้อะ อุ้ยรวมๆแล้วก็หลายประเทศเหมือนกันเนี่ยทิกเกอร์รู้จักแต่ละประเทศไหมครับ
รู้จักครับ
เดี๋ยวเราก็มาทำสติกเกอร์กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นทายกันเนาะ
ครับ
โห อันนี้ก็แต่ละแผ่น หนึ่งแผ่นก็มีหลายประเทศอยู่นะ โหยอันนี้ก็เยอะเหมือนกัน อันนี้3 4อ้าว ตกลงมีกี่แผ่นกันแน่อะไม่รู้เหมือนกัน แต่รวมๆแล้วก็น่าจะ200ประเทศมั้งที่เขาเขียนบอกมา นี้เดี๋ยวแม่ก็จะลอง ทำธงให้นะ แม่จะทำติดกับไม้จิ้มฟันจะได้แบบง่ายๆนะ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละธง วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
ผมคิดว่าเสร็จแน่นอนครับ
อ๋อ ก็มาทำเป็นแบบนี้ เหมือนที่เขาเอาไว้จิ้มผลไม้จิ้มอาหารเลยนะ แกะยากเกิน แต่เขาก็ทำมาดีนะสีสวยแต่ข้อเสียคือแกะยาก อันนี้แม่สั่งมาจาก Shopee เอามาให้น้องเล่นทายธงชาติกัน
ใช่ครับ
อันนี้ธงประเทศอะไรลูก
รัสเซียครับ
อันเดี๋ยวน้องลองทายธงไปด้วยก็ได้เนาะว่าจะตอบถูกหรือเปล่ามันยากหรือเปล่า
อันนี้แหละยาก
อันนี้รู้จักไหม
ไม่
มันเป็นธงนานาชาติเนาะ
ใช่ครับ
บางประเทศแม่ก็ไม่รู้เลยนะ
บางประเทศผมก็ไม่รู้ครับ เกาหลีใต้ครับ สเปนครับ สวีเดนครับ สวิตเซอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ ปานามา โปแลนด์ กาตาร์ เมียนมาหรือพม่า มาเลเซีย เม็กซิโก
อุ้ยใกล้จะเสร็จแล้วดูข้างหลังสิ
ไม่รู้ครับ
11 โมง
มองตาครับ
ให้ดู
ไอซ์แลนด์ครับ จอร์เจียครับ ฮ่องกงครับ
มีอีกเยอะจ้ะ
อิสราเอล ฝรั่งเศส
มาทายธงชาติกันนะครับ
อันนี้เราเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นทายกันนะ
เกาหลีใต้ ติมอร์เลสเต แคนาดา รัสเซีย มาลดีฟ อาเซอร์ไบจาน อาร์เจนตินา ปากีสถาน